My baby, my treasure, I swear my forever. My baby, my.
เฮ้จ้าวันนี้มาพ้อกันอีกเนาะวันนี้วันนี้สิพาไปเที่ยว
ชื่อออก
เออต้องเอาออกได้แล้วใช่ไหมวันนี้สิพาไปเที่ยวอีกเมืองหนึ่งเนาะจ้าเนาะนี่นี่โรงแรมที่พักเนาะนี่โรงแรมที่พักเดี๋ยวถ่ายให้เบิ่งอีกนี่ลานจอดรถนี่นะคะโรงแรมที่พักข้างหลังก็สิเป็นทะเลเดี๋ยวอั่นสิกลับมารีวิวให้เบิ่งนี่เป็นลานจอดรถนี่เป็นบรรยากาศรอบๆแล้วย่างไป ไปอีกเมืองหนึ่งขับรถไปประมาณสามสิบนาทีนะจ๊ะ
สองชั่วโมง
เออ
บ่ได้มา
โอเคแล้วก็มาฮอดอีกเมืองหนึ่งแล้วเนาะค่ะที่ว่าไอ้เราสิเที่ยวต่อเนาะเมืองหยังวะเป็นสำหรับถ้าอยากไปเป็นสำหรับท่องเที่ยวนี่รถสำหรับนั่งเลาะชมเมืองนะคะนี่นั่งเลาะชมเมือง
ที่เมืองว่าดอก รถไฟ น่าสนใจ
Wo da oder da erste นี่นะนี่จะเป็นแหล่งช้อปปิ้งนะคะเล็กๆเนาะ
แหล่งช้อปปิ้งขนาดเลยเหรอ
อืม
ป๊าป๊าป๊า I love you
Ja, da, da, ja, war, war das? Weil, weil es sich. Ja, da vorne, hinter.
ลืมไทย
Kim will unbedingt Boot fahren. Finde ich gut.
เข้ามาข้างในกันแล้วนะคะ อันนี้จะเป็น อันนี้ข้างในเรือนะคะ ก็จะมีแผ่นพลาสติกกันแต่ละอันแต่ละอันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ นี่แต่ละอันกันกันกัน โตเป็นโตใครโตมัน พี่อิม
ครับผม
เออ นี่นะคะ ล่องเรือดู ธรรมชาติ แล้วล่องไปในกลางทะเลนู้นนะคะ เออ das kostet denn für eine Person?
Erwachsene zehn, Kinder fünf.
เนี่ย ผู้ใหญ่สิบเด็กน้อยห้านะคะ ราคาก็จะประมาณนี้นะคะ ไม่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 หนักไม่มากอะไรเงี้ย ถ้าตีเป็นเงินไทยก็เอาคูณสาม แต่ล่องเรือ ก็ยังมีมาเรื่อยๆนะคะเขารับรับไม่เยอะนะคะ รับแค่หนึ่งสองสาม สี่โต๊ะนะคะ แล้วเดินไปข้างหน้าตรงโน้นก็ได้ ย่างไปข้างหน้าคุณก็ได้เด้อมันจะเป็นอันนั้นแต่ว่ามันหนาวไม่อยากย่างไปเนาะ เพราะว่ามันลมแห้งค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าเรือออกได้ถ่ายเบิ่งเทื่อหนึ่งเนาะ
Three, two, one. My baby, my treasure, I swear my forever. My baby, my treasure, I love you forever.
เราเจียบท่าแล้วนั้น ใช้เวลาประมาณ สี่สิบห้าถึงห้าสิบนาทีเนาะ โอเคก่อนออกไปได้แล้ว อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อจุ
Habt einen schönen Tag noch.
Ja, da, danke. Tschüss. อ๋อ เอา ตักได้เสื้อ เคสแล้วแล้วแล้วจ้ะจบเป็นหนึ่งทริป เคพอกันไหมทริปหน้าเนาะ นี่เรือที่ล่องหนึ่งนี่ พอกันไหมทริปหน้าจ้า